สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
คู่โต๊ดบนล่างนางฟ้างวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขชุดวิน
คม
0 2 3 4 5 เลขชุดคู่โต๊ดบนล่าง 03 04 05 23 24 25 33 34 35 แมงปองวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขชุด 3 ตัวบน 517 518 516 507 527 827 เลขชุด 2 ตัวบนล่าง 15 16 17 18 25 27 28 05 07 เลขแปดทิศพิชิตความจนงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 7 9 เลขชุด 2 ตัว 70 90 71 91 72 92 73 93 74 94 75 95 76 96 78 98
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ